ปัญหาหน้าอกของเรามันเป็นยังไงคะ มันเป็นจุกออกมาหรือว่ายังไง
ไม่เป็นหน้าอกผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
อ๋อเป็นผู้หญิง
เป็น
เหมือนผู้ชายว่า
เป็นครูพละมันต้อง active ถ้ามีหน้าอกมันก็อึดอัดครับด้วยบุคลิกแบบนี้แล้วมีหน้าอกมันก็ไม่มั่นใจครับ
แล้วทำไมถึงแบบว่าเลือกเข้ามาที่โรงพยาบาลคุณหมอลูกหนูล่ะคะ
จริงๆแล้วศึกษาหลายที่ครับแต่ว่าที่เนี่ยใช้คำว่าผ่าตัดที่โรงพยาบาลก็เลยเลือกที่นี่แล้วก็ดูความปลอดภัยแต่ก็มั่นใจทั้ง service การดูแลดีครับถ้าใครอยากศัลยกรรมหน้าอกก็ลองเข้ามาที่นี่ดูครับดีครับหรือดูดูแบบดีสะอาดดีครับก็บริการดีครับ